สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมิตซูตัวกลมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้อ้อก็อยู่ที่โชว์รูมค่ะมิตซูบิชิเซโคย่านะคะ อยู่ที่รามอินทรากมสี่ค่ะ วันนี้เปลี่ยนแนวใหม่บ้างค่ะอ้อแต่งเป็นไททันสี่ประตูนะคะ จากตัวรถเดิมที่ติดกันแบบไททันคอเดียวค่ะ วันนี้มาดูกันค่ะว่าไททันสี่ประตูแต่งอะไรไปบ้างค่ะ ตัวนี้ราคารถอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ อ่าตัวนี้เราแต่งเป็นเกียร์ออโต้นะคะอ่าเริ่มกันเลยค่ะ ตัวด้านหน้าค่ะ ตัวนี้เป็นโลโก้ไททันสปอร์ตนะคะ สีแดงค่ะตัดกับรถสีดำขึ้นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะกระจังหน้าทำเป็น wrap สีดำให้นะคะ เดิมจะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมอ่าสีสีเทาๆอะค่ะ ตัวนี้ใส่ให้เพื่อความดุดันค่ะ แล้วก็มีคิ้วตัว C ค่ะ ตัวนี้ใส่ให้อ่าเป็นครอบ อ่าตัวคิ้วตัว C ค่ะ ตัวสีดำ ครอบมาให้เพิ่มความดุดันเหมือนเดิม ตัวนี้ค่ะเป็นครอบไฟหน้าค่ะ ใส่ให้ตัดให้ดูเข้มขึ้นค่ะ ตัวนี้มีโลโก้ไททันสีแดงติดด้วย อ่าแล้วก็ต่อมากันที่ตัว คิ้วล้อค่ะโครงล้อตัวนี้ขนาดติดให้เป็นขนาด หก นิ้วค่ะ มีหมุดสีเงินให้ด้วย ตัวนี้ติดเป็นของแท้งานแท้ค่ะ งานเป๊ะเลยของอ่ามิตซูบิชิแท้ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยล้อค่ะ ล้อแม็กตัวนี้ขนาด สิบหก นิ้วค่ะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้เป็นแม็กขอบ สิบหกหรือ สิบแปด ตัวนี้เน้นต้องการให้เห็นยางชัดเจนนะคะ ก็เลยใส่เป็นให้เป็น แม็กขอบ สิบหก ค่ะ เป็นยาง เอ ที วิ่งใช้ในเมืองได้ค่ะ วิ่งใช้อ่าลุยๆได้เลย ตามมาที่บันไดข้างค่ะ บันไดข้างตัวนี้ใส่ให้เป็นบันไดข้างออฟโรดค่ะ เป็นสี่ประตูรับกับตัวสี่ประตูมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ยกขึ้นได้ถนัดรับน้ำหนักได้ดีแข็งแรงแน่นอนค่ะ มาที่ เบ้ามือจับค่ะ ใส่ให้เป็นไททันสีดำนะคะ ตัวนี้ฟิล์มใส่ให้เป็นเข้มๆเลยเป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีนะคะ หกสิบแปดสิบ กันไปเลยค่ะ เพิ่มความเข้มของตัวรถ มีกันสาดค่ะใส่ให้ให้เลย ชิ้น ด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้มี roll bar ค่ะ เป็น roll bar สองชั้นสไตล์ออฟโรดค่ะ แต่ว่าเพิ่มความหรูหราขึ้นมาเลยค่ะ ตัวนี้เป็นตะแกรงสองชั้นสำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการตะแกรงด้านบนนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกเป็นอ่า roll bar ชั้นเดียวก็ได้นะคะ ตัวนี้มีไฟเบรกด้านหลังด้วย ตัวนี้ใส่มาให้พร้อมกับตัว liner ค่ะ ใส่ให้พร้อมใช้งานเลย แล้วก็จะมีครอบไฟท้ายค่ะ เป็นตัวไททันค่ะ ตัดให้ดูเข้มขึ้น รับกับตัวรถสีดำมากๆเลย ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นรถสีไหน เราสามารถเลือกดีไซน์แบบได้นะคะ ถ้าลูกค้ายังไม่ถูกใจ ตัวนี้เป็นกันชนแบบใหม่ค่ะ อ่า เป็นหรูหราสไตล์ออฟโรดค่ะ ตัวนี้เป็นกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ ออกแนวเรียบหรูค่ะ มีความตัดเหลืองเบาๆ ด้านล่างค่ะ ตัวนี้มีหูสำหรับใส่หมุดลากจูงนะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถใส่หมุดอ่าเป็นตัวปีกนกได้ค่ะ ทำไว้รองรับเลย ค่ะตัวนี้ก็พามาดูรีวิวรอบๆคันให้ดูเบื้องต้นนะคะ ลูกค้าสามารถดีไซน์ได้นะคะ หรืออาจจะยังไม่ถูกใจแม็กยางขนาด สิบหก เพิ่มเป็นขอบ สิบแปด ได้นะคะ หรือกระจังหน้าลูกค้าอยากจะได้เป็นแบบกระจังหน้าออฟโรดเหมือนตอนนี้ที่เราใส่ให้ก็สามารถเลือกได้ค่ะ หรืออยากได้เป็นแบบไหนลูกค้าสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อยากดูเป็นแบบไหน ก็สำหรับวันนี้ขอฝากไว้คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ก็ลูกค้าสามารถซื้อหรือสั่งจองออนไลน์ได้เลย อยากได้ใช้งานเป็นแบบไหนเกียร์ธรรมดาหรือออโต้เราก็มีให้เลือกนะคะ มีทั้งตัวขับเคลื่อนสองล้อแล้วก็สี่ล้อค่ะ อ่า ตัวนี้ขออนุญาตอ่าขอลาไปก่อน ฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์หรือสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ อยากได้เป็นแบบไหนหรือชมอะไรกัน ก็สำหรับวันนี้อ้อมิตซูตัวกลมขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ